สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับจะมาให้ความรู้ทางกฎหมายและเตือน พวกโรคจิต และก็มีความคิดวิปริตทั้งหลายที่ชอบไปถ่ายรูปคนป่วย นะครับที่นอนรักษาโควิด สิบเก้า และนำมาโพสต์ทาง Facebook ที่เป็นข่าวนะการกระทำดังกล่าวมีความผิดอยู่สองส่วนส่วนแรกเรียกว่ากฎหมายคอมพิวเตอร์มาตรา สิบหก เป็นการนำภาพที่สร้างขึ้นมาเข้าระบบคอมพิวเตอร์เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับความอับอายมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีและโทษปรับไม่เกิน สองแสน สองแสน บาท อันนี้คือข้อหาแรกนะ ข้อหาที่สองมีความผิดตามพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาตินะพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับมาตราเจ็ด ห้ามเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพของบุคคลอื่นหรือที่เรียกว่าละเมิดสิทธิผู้ป่วย มีบทลงโทษตามมาตราสี่สิบเก้าโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนเป็นความผิดอันยอมความกันได้ยอมความกันได้ดังนั้นเตือนมายังพวกคึกคะนองทั้งหลายว่าการถ่ายภาพผู้ป่วยมาโพสต์ทาง Facebook ด้วยความคึกคะนองและสนองตัณหาทางจิต มีโทษติดคุกนะครับ นะสองกระทงกระทงแรกสามปีกระทงต่อมาหกเดือนก็คือสามปีหกเดือน นะครับจำไว้นะครับอย่าคึกคะนอง อย่าเห็นความเจ็บป่วยของผู้อื่นเป็นเรื่องสนุกสนานนะครับระวังจะติดคุก นะช่วยกันแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ